และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งหาดชะอำค่ะ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอกเตอร์ยุทธพล อังกินันท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยนายอภิชัยเอกวนากุล รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นายพิชัยวัชรวงศ์ไพบูลย์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สาม เพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการก่อสร้างฟื้นฟูบูรณะและปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งหาดชะอำใต้จังหวัดเพชรบุรีตามที่เป็นข่าว โดยมีกรมโยธาธิการและผังเมืองเข้ามาดำเนินการก่อสร้าง ฟื้นฟูบูรณะและปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง ภายหลังก่อสร้างแล้วเสร็จไม่ถึง สอง ปี เพื่อเตรียมความพร้อมหากเกิดผลกระทบหลังดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ พร้อมกันนี้ทางคณะได้เดินทางไปที่ชายหาดหน้าโรงแรมรีเจนต์ชะอำเพื่อศึกษาแนวกันคลื่นในการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง ดอกเตอร์ยุทธพล อังกินันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยว่า ตามที่มีข่าวการก่อสร้างเขื่อนกันคลื่นที่ชายหาดชะอำทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง วันนี้ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีดังกล่าว น่าจะมีส่วนที่จะประสานขอความร่วมมือทำภารกิจกับกรมทะเล โดยภารกิจของเราคือการดูแลและฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เบื้องต้นต้องรอดูว่าจะมีผลกระทบอย่างไรในอนาคต เท่าที่ทราบโยธาธิการเจ้าของโครงการยังดำเนินการก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการทำประชาวิจารณ์ไปแล้ว สามถึงสี่ ครั้ง และได้รับมติไปแล้วในละแวกนี้ และยังคงต้องมาดูกันต่อไปว่า ถ้าเกิดผลกระทบก่อให้เกิดสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป หรือกระแสน้ำที่อาจจะเปลี่ยนแปลง อันนี้ทางกรมทะเลจะมานั่งคุยกันว่าจะเตรียมความพร้อมในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างไรต่อไป
วันนี้เนี่ยเราก็ได้นำคณะของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งหรือกรมทะเลเนี่ยนะฮะโดยท่านรองอธิบดีเนี่ยแล้วก็ท่านผอ.ส่วนต่างๆเนี่ยก็ลงมาดูให้เห็นกับตากันว่า ในการก่อสร้างอันนี้เนี่ยมันน่าจะมีส่วนที่เราอาจจะประสานนะเพื่อขอความร่วมไม้ร่วมมือในการที่ทำภารกิจของกรมทะเลเช่นกรมภารกิจของเราเนี่ยก็แน่นอนที่สุดก็คือการดูแลรักษานะครับแล้วก็ฟื้นฟูนะทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยก็ถือว่า เราก็ต้องดูว่าผลกระทบมันเป็นยังไงต่อไปในอนาคตแต่เท่าที่ทราบเนี่ยนะครับ ทาง เจ้าของโครงการเนี่ยก็คือกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยเขามีการทำการ ประชาพิจารณ์ไปแล้วถึง สามสี่ ครั้งนะครับก็ก็คงจะได้รับความฉันทามติจากพี่น้องประชาชนไปแล้วในละแวกนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าถ้าเกิดผลกระทบ นะครับ ก่อให้เกิด สิ่งแวดล้อมที่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไป หรือว่ากระแสน้ำที่อาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้เดี๋ยวกรมทะเลเนี่ยเราจะกำลังจะนั่งคุยกันว่าเออเราจะเตรียมการยังไง เพื่อแก้ไขนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องให้เกิดปัญหาก่อนบางทีเราอาจจะแก้ไขเตรียมการไว้แก้ไขไว้ก่อน ป้องกันไว้ก่อนครับ